อัปเดตหน่อยตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำทั้งสองเรื่องเลยก็คือทั้งพี่เจตคนกลางแล้วก็อย่าเล่นกับอนลนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มแบบรันขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว
อืม ใช่ครับก็เห็นเขาขอคิวมานะครับผมก็เดือนนี้ก็
แน่น
แน่นครับ
แน่นเลยครับ
ก็หวังว่าทุกคนจะได้ดูกันเร็วๆนี้ครับผมเพราะว่าพี่เจกับอ่าอย่าได้กับนนท์ก็คือถ่ายควบคู่กันไปเลยครับผม
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงแล้วทั้งสองเรื่องหรือว่ามันจะยังไง
โอ้ย คือเอาจริงๆพูดเป็นเปอร์เซ็นต์ยาก
ถ้าสองเรื่องรวมกันเปอร์เซ็นต์ประมาณ คร่าวๆนะครับคร่าวๆประมาณยี่สิบแล้วกัน
เออ
เยอะไปว่าเหอะ
สามสิบห้าสามสิบห้าสามสิบห้า
อ่ะสามห้าสามห้าประมาณนั้นครับผม
เออหลายคนมองว่ามันน้อยไปมันเกิดปัญหาในกองหรืออะไรยังไงหรือเปล่าครับ
อ่ะ
เออคือจริงๆก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องในการปั้นซีนครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าทางแบบว่าทางเอ่อทางทีมอะไรเงี้ยคือเขาอยากจะให้แบบมัน feel เหมือนแบบว่าเป็นซีรีส์ของเกาหลีเลยที่จะมีแบบความภาพความแสงแบบความ
ใช่ครับ
mood and tone นะครับเพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แรกเหมือนกันกับการที่ถ่ายซีรีส์แล้วแบบ
อืม
มันเจาะรายละเอียดซีนเยอะมากขนาดนี้จนแบบว่าเออก็เลยก็รู้สึกแบบว่าจริงๆแล้วแบบเราให้มันช้าดีกว่าแบบให้มันเสร็จเร็วๆแต่งานแบบไม่ค่อยออกมาดีอะไรเงี้ย
อืม ใช่เพราะเหมือนกับเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เน็ตมาทำงานร่วมกับพี่ชีวินหรือว่าทีมงานของพี่ชีวินก็คือเหมือนกับ
อืม
ละเอียดมากครับผมเพราะเหมือนกับแต่ละซีนก็คือจะแบบจะเก็บรายละเอียดเยอะมากก็มุมกล้องหลายมุมครับผมมันก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาด้วยครับผมก็เหมือนกับทั้งพี่ๆทีมงานก็พี่ผู้กำกับแล้วก็เน็ตเจมส์ก็เหมือนกับอยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดครับผมก็อาจจะแบบช้าหน่อยนะครับแต่ว่าหวังว่าทุกคนจะชอบแน่นอนครับผม
ใช่
พูดถึงเกาหลีแล้วเพิ่งกลับมาจากเกาหลีกันเลยเนาะ
เออเป็นไงบ้างครับ
ครับ 안녕하세 요
อ๋อ อ่า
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 โอ้
อ่า
หายหนึ่ง
<laughs> ก็
อ่าอ่านยอเซโยชอเนเจ
จริงๆก็อย่างแรกก็ต้องขอบคุณโอกาสของทางอ่าทางเกาหลีด้วยครับผมที่ให้เนทเจมส์ได้ไปร่วมงานที่นู่นแล้วก็เหมือนกับได้เจอพี่ๆแฟนคลับที่เกาหลีครับผมแล้วก็ที่สำคัญคืออาหารเกาหลีอร่อยมากครับผมใช่ครับผม
ใช่ครับคือแบบไปสี่วันคือกินทุกวันเลยครับ
ใช่
ปิ้งย่างทุกวันเลย
อ่ะแล้วตอนตอนแรกน้องเขาบอกว่าเฮ้ยพี่เนทจะไม่กินจะ diet เพราะเหมือนกับกลับมาก็ต้องถ่ายซีรีส์ใช่ไหมครับปรากฏว่าตัดภาพมาคือกินเนื้อย่างทุกมื้อครับผม
ใช่จะไม่กิน ใช่
แต่มันอร่อยนะต้องต้องยอมต้องให้จริงๆครับผมเดี๋ยวกลับมาค่อยลดครับ
ใช่ มันอร่อยมากๆเลยครับจริงๆ ใช่ครับผมเนี่ยพอกลับมาปุ๊บไม่ไม่มีเวลาลดอีก <laughs> ก็คือต้องถ่ายต่อเลยใช่
ไม่มีเวลาลดอีก
ได้
ครับ
ครับ
มีไปทงไปเที่ยวหรืออะไรกันอย่างนี้ไหมครับนอกจากไป
ก็มีครับผมก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าไปช้อปปิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำงานอะไรแล้วครับ
ช้อปปิ้งอาจจะไม่ได้เป็นเที่ยวว่ะ
เออแบบว่าแบบเอา
<laughs> ไม่แต่แบบมันก็สนุกเนาะแบบ
เออใช่
เดินเล่นแบบเหมือนกับเดินเล่นในเมืองเขาอะอย่างเงี้ยครับผม
เดินใช่ครับแบบดูแบบดูบรรยากาศเมืองเขาดูผู้คนดูการกินดูอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม ครับ
ก็ถือว่าได้ชาร์จแบบพลังในการแบบจะมาลุยงานต่ออะไรต่อด้วย
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นการไปพักผ่อนใช่ครับแล้วอีกครับ
ใช่ครับผม ใช่
ถือเป็นการไปเกาหลีครั้งแรกของทั้งคู่เลยไหมคะ
เอ่อถ้าเบอร์ของเจมเคยไปครั้งหนึ่งแล้วแต่อันนี้อ่ะเป็นครั้งแรกที่เจมไปกับพี่เนทใช่ครับผม
ไปด้วยกันครับผมใช่ ก็หวังว่าครั้งต่อไปจะได้ไปตอน winter เนาะ
เออใช่ตอนหน้าหนาวอะไรอย่างงี้
ใช่ครับผม
ความประทับใจ moment ที่ประทับใจที่สุดตอนอยู่ที่เกาหลีเป็นอะไรกันบ้างคะ
ก็น่าจะเป็นตอนที่แบบเจอพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับผมก็แฟนคลับชาวเกาหลีด้วยแล้วก็แบบชาวไทยด้วยหรือว่าก็ต่างประเทศที่มารวมกันที่งานนี้อะไรเงี้ยนี่คือจะประทับใจตรงที่เรา
อืม
อ่าเราถ่ายอ่าเราอะขึ้นโชว์เสร็จเสร็จแล้วแล้วเรากำลังจะจะกลับกันอะไรเงี้ยแล้วคือแบบทุกคนจัดแถวเป็นระเบียบมากแบบ
อืม
คือจัดแถวเป็นระเบียบเองเลยอะครับเราก็เลยรู้สึกแบบว่าเออเขาแบบให้เกียรติเราจังแล้วเราก็ให้เกียรติเขาโดยการที่แบบว่าเราก็ทักทายทุกคนแล้วคือขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมากๆเรารู้สึกดีใจมากๆนะครับขอบคุณครับ
อืม ครับผมแต่ส่วนครับ
มีของฝากอะไรพิเศษจากแฟนคลับที่นู่นไหมครับที่มามอบให้เรา
ก็มีของฝากในพิเศษไหมก็คือจริงๆอ่ะก็เหมือนกับพี่ๆแฟนคลับมากกว่าครับจะให้ของฝากเราเยอะมากอย่างเช่นทั้งขนมเอยหรือแบบ
ข้าว
ข้าว
เออข้าว
ข้าวใช่ครับเหมือนกับมี food support ด้วยครับผมเหมือนกับพวกเราได้
ฟู้ด support ใช่
food support กับพี่ๆชาวเกาหลีไงครับผมก็เป็นอาหารข้าวกล่องไงครับผมก็อร่อยดีครับแล้วก็เหมือนกับเป็นสไตล์เกาหลีด้วยครับผมแล้วก็เหมือนกับเราได้ของขวัญจากแฟนคลับมาเยอะมากครับผมตุ๊กตาเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ใช่เกาหลี เยอะมากครับ
ผลกลับมาอะไรยังไงครับของของไปถึงครับ
คือจริงๆเรายังขนกลับไม่หมดครับแต่ว่ายังมีพี่ทีมงานที่เขายังอยู่ที่นู่นเขาเหมือนกับเขาจะแพ็คของมาให้อย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ แพ็คแล้ว ship เออแล้วค่อยชิปปิ้งมาอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับผม
มีใส่ชุงใส่ชุดนักเรียนด้วยใช่ไหมคะที่นู่น
ใช่ครับผมอันนั้นก็ถือว่าเป็นกิมมิคอยู่ในงานด้วยตอนที่ทรายอะไรเงี้ย
ใช่ครับก็ ใช่ ตอนทรายครับผมก็ย้อนวัยกันนิดนึงครับ
ใช่แต่นี่รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะตอนที่แบบกลับไปใส่ชุดนักเรียนหรือชุดอะไรแบบเนี้ยว่าแบบน่าจะให้ไหม
อืม แต่จริงๆอะอยากอยากกลับไปใส่ชุดของเกาหลีแต่เป็นช่วง winter เพราะเหมือนกับตอนที่เราใส่ก็คือเป็นของ summer ครับผมใช่ครับผม
<laughs> อ่าใช่ครับผมแบบเขาก็
ต้องไปซ้ำอีกทีหนึ่งละ
ต้องต้องไปซ้ำครับผม
จริงๆอยากไปอะจริงๆอยากลองไปแบบสักห้าเดือนแบบว่าไปฝึกจริงๆแบบว่าไปฝึกภาษาแล้วแบบลองไปใช้ชีวิตอ่ยู่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมไปห้าเดือน ใช
แปลว่าอาจจะมีโปรเจกต์โปรแกรมอะไรเกี่ยวกับโปรเจกต์อะไรเกี่ยวกับเกาหลีด้วย
ใช่
ภาษาเกาหลี
ไหมคะ
ก็
อีก
เอาจริงๆหวังว่าจะมีอีกใช่ครับ
หวังว่าอย่างนั้นครับผมหวังว่า hopefully ครับผมหวังว่าผู้ใหญ่จะเอ็นดูนะครับเอ็นดูหนูหน่อยนะครับ
เอ็น <laughs>
โอ้
นอกจากนี้แล้วเนาะกลับมาถึงเมืองไทยแล้วงานคิวงานแน่นๆนี้คือแบบ นอกจากซีรีส์ที่กำลังถ่ายทำแล้วเรามีโปรเจกต์พิเศษอะไรยังไงอีกบ้างไหมคะ
อ๋อถ้าเผื่อเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นแบบงานอีเวนต์หรือไม่ก็แบบเป็นการแบบไปถ่ายงานถ่ายนิตยสารอะไรประประมาณนี้ครับผมแล้วก็มีถ่ายซีรีส์ใช่ครับถ้าช่วงนี้ครับ
<laughs> ใช่ครับ อืม ใช่ครับผมเพราะว่าโฟกัสที่ซีรีส์เลยครับตอนนี้
ใช่
ใช่
ก็เหมือนจะได้ออกไปเจอกับแฟนคลับของเราอะไรมากขึ้นเนาะเน็ตเจมส์เนาะ
ใช
ใช่ครับผม
่ครับผม
ตามงาน
อ่าเป็น ฝากถึงพวกเขาหน่อยพวกเขาจะแบบเออคิดทงคิดถึงเราแล้วก็ตอนนี้ก็มีโอกาสได้ไปออกไปเจอกันมากขึ้นแล้ว
ครับ
เนื่องด้วยสถานการณ์มันก็เริ่มแบบอ่า
อืม
ได้ครับ
เจอกันได้มากขึ้น
อ่าครับผมก็อืมเก็บนี้ก่อน
ก็ อืมครับผมก็ฝากไว้นะครับก็ขอบคุณนะครับพี่ๆทุกคนนะครับที่เหมือนกับคอยติดตามเน็ตและเจมส์นะครับผมตามไปทุกที่เลยครับแล้วก็สนับสนุนพวกเราตลอดเลยนะครับผมก็หวังว่าพวกเราจะมาเจอกันนะครับอย่าลืมกันนะครับ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่แบบมาหาเราแบบเกือบจะทุกงานเลยแบบว่าขอบขอบคุณจริงๆครับผมก็คือเอาจริงๆการที่ทุกคนมาให้กำลังใจเราแบบไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งทีมหน้างานหรือว่าทีมหน้าจออย่างนี้ก็ถือว่าแบบเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับพวกเรามากๆขอบคุณจริงๆนะครับก็หวังว่าทุกคนจะมาเจอกันแบบนี้เรื่อยๆนะครับ
อืม ครับผม อืม ใช่ครับผม ครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับพี่ผมครับผมครับผม
ขอบคุณนะครั
ขอบคุณ
ครับ
บ
ครับอ่ะ
ได้ครับผม
insert
ไม่ล่วงไม่ล่วงพี่
ไม่ร่วงไม่ร่วงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนสเสร็จแล้ววะนอน
วางเลยก็ได้พี่
อ๋อนอนไปเลยครับ
ไปเลยครับ
นอนไปเลยใช่ไหม
ห้ามนอนสิ
ห้ามนอนห้ามนอน insert insert ข้างหน้านะครับ
เออโอเคไหม ระวังขาเหมือนเดิมนะครับระวังขาเหมือนเดิมครับลูก
ได้ครับ
อ่าได้เรียกเลยนะทุกคน
ได้ครับ
ต่อเลยได้เลยครับ ได้มาเลยเรียกเลย โอเค ฝั่งโน้นก่อนเลยครับเดี๋ยวเข้ามาด้านนี้นะ อืมด้านนี้เสิร์ชไปก่อน อ่ะแล้วทำไมขาไม่ขาดเว้ย ใครอ่ะ เล่นหรือเจมที่ตัดที่เจ็บขา
อ๋อ
ที่ที่เจมเหรอ
อ๋อพี่เนี่ยเจ็บขาอ๋อเนี่ยเจ็บขา
ที่
ครับ วันนี้ไปต้นต้นกล้วยมาพี่
เออใช่ ฮะ
ไปต้นกล้วยมาเราเล่นครับเล่นฟิตเนสครับพี่
อ๋อ อ๋อฟิตเนสโอเค มาต้นกล้วยจริงนึกว่าจะไปตีทะเลาะกับต้นกล้วย
ครับผม
เอาภาพนิ่งนะภาพภาพนิ่งหน่อยพี่นัทโอเค โอเคมาต่อเลยนะ ภาพนิ่งไปเลยพี่เนทไปเลย
ครับผม
โอเคอ่ะท่านี้โอเคอ่ะ ถ้าหยุ่มแมนหยุ่ม ไม่หยุ่มหัวนะแต่ห้ามหยุ่มหูหยุ่มหัวนะหยุ่มหัวไม่ได้นะ อ่าโอเคครับได้เลยมาต่อเลยครับเอาพี่ อ่ะไปด้านนู้นก่อน หยุ่มหน้าก็พอนะห้ามหยุ่มหัว
ได้ครับ
โอเค เออหยุ่มแก้มถ้าหยุ่มแก้มเออได้แล้วถ้าหยุ่มแก้ม เจมคือถ้าหยุ่มแก้ม
จิ้มแก้ม
อ่ะจิ้มแก้ม
จิ้มแก้มครับจิ้มแก้มพี่เหรอครับ
บ้าบอแล้วหนึ่ง เกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ยโอเคขอบคุณครับขอบคุณเนทเจมส์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ เจระวังนะ ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ
โอเคมาต่อกัน